เปิดร้าน Swensen's ใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ Swensen's เป็นร้านแฟรนไชส์ประเภทร้านไอศครีมและเค้ก มีสาขาอยู่ทั่วโลก ก่อตั้งขึ้นโดยมิสเตอร์เอิร์น Swensen's เริ่มเปิดตัวร้านไอศครีมที่ซานฟรานซิสโกในปีค.ศ. 1948 โดยยึดหลักการ 3 ประการที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือ คุณภาพ ปริมาณ และคุณค่าที่คุ้มค่าเงิน โดยในประเทศไทยบริษัท The Minor Food Group เป็นบริษัทผู้ได้รับสิทธิ์แฟรนไชส์เปิดตัวครั้งแรกในปีพ.ศ. 2529 ที่เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว มีพื้นที่ประมาณ 30 ตารางเมตร โดยมีพนักงานเพียง 14 คน นอกจากประเทศไทยแล้ว The Minor Food Group เป็นผู้ได้รับลิขสิทธิ์ดำเนินการอีก 32 ประเทศทั้งในเอเชียและตะวันออกกลาง ปัจจุบันแฟรนไชส์ Swensen's มีจำนวนสาขาในประเทศไทย 370 สาขา และมีจำนวนสาขามากกว่า 500 สาขาทั่วโลก สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนแฟรนไชส์ Swensen's วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com มีข้อมูลมานำเสนอให้ทราบกันค่ะ Swensen's เป็นแฟรนไชส์ไอศครีมพรีเมียมที่เก่าแก่และอยู่มานานที่สุดในโลก บริษัทมุ่งเน้นเรื่องของการนำเสนอไอศครีมที่มีคุณภาพ ความอร่อย คุ้มค่า เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า ทั้งในตลาดทั่วทวีปอเมริกาเหนือจนมาถึงทวีปเอเชีย บริษัทไม่เคยหยุดพัฒนาปรับปรุงเมนู การบริหารจัดการภายในร้าน การตกแต่งร้าน การฝึกอบรมพนักงาน เพื่อให้การเปิดตลาดใหม่ๆประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ทีมงาน Swensen's มีประสบการณ์ที่ร่วมงานกับนักลงทุนในการเปิดตลาดใหม่ๆให้ประสบความสำเร็จ รวมทั้งการฝึกอบรมชั้นสูง และการบริหารที่จะช่วยสนับสนุนในการตลาดของนักลงทุน บริษัทให้การสนับสนุนการเลือกทำเลในห้างสรรพสินค้าจนถึงร้านตึกแถวในแหล่งชุมชน ร้านขนาด 70-120 ตารางเมตร จำนวนที่นั่ง 40-50 คน ค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ 1.402 ล้านบาท งบลงทุนประมาณ 5.5 ล้านถึง 7 ล้านบาท Royalty Fee 7% Marketing Fee 5% ระยะสัญญา 10 ปี ค่าใช้จ่ายต่างๆภายในร้าน ต้นทุนอาหาร 30% ค่าขนส่ง 3% พนักงานในร้าน 13% ค่าน้ำค่าไฟ 12% ค่าเช่า 10% ส่วนลดที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการในร้าน 3% รวมค่าใช้จ่ายต่างๆในร้านอยู่ที่ประมาณ 83% เพราะฉะนั้นกำไรก่อนหักภาษีรายได้จะอยู่ที่ประมาณ 17% ในส่วนจำนวนพนักงานในร้านและระยะเวลาการฝึกอบรมแฟรนไชส์ร้าน Swensen's ประกอบด้วย ผู้ประกอบการแฟรนไชส์1คน 8 อาทิตย์ ผู้จัดการร้าน 1 คน 8 อาทิตย์ ผู้ช่วยผู้จัดการร้าน 2 คน 5 อาทิตย์ พนักงาน 5 คน และพาร์ทไทม์ 20 คน 4 อาทิตย์ ช่วงที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากที่สุดคือช่วงเที่ยง ช่วงเย็น และวันหยุด ระยะเวลาออกแบบตกแต่งร้านจะใช้เวลาประมาณ 2 เดือนครึ่ง รวมระยะเวลาเซ็นสัญญาด้วยประมาณ 3 เดือน และทั้งหมดนั้นก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการลงทุนแฟรนไชส์ Swensen's ร้านไอศครีมระดับพรีเมียม หวังว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของร้านไอศครีม Swensen's ไม่มากก็น้อยกันนะคะ
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ